สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันหยุดนะครับมื้อนี้เช้าวันหยุดตื่นเช้าๆพี่น้องหายามลอบกบครับ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าไปใส่ตอนมันมืดนะครับ ตอนเช้ามื้อนี้ไปหายามลอบกบพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ บ้านเฮา หาอยู่หากินยามใดก็ได้ครับผมไปเบิ่งกันครับ มาฮอดแล้วพี่น้องครับ หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งใส่ลอบกบเขาก็ใส่น้ำห้วยน้ำสระนะครับ พี่น้องนี่หลังที่หนึ่งนะครับ อันนี้หลังแรกเด้อพี่น้องนี่ถือ หนึ่งตัวนะครับ หลังแรก เนี่ยครับผม ไปยามต่อครับผม หลังที่สองนะครับ หลังที่สองนะครับ เอา อึ๊บ ลอบคือลงน้ำไปสั่นพี่น้อง มีกบอยู่บ่ ป้าอุ้ยมีอยู่ ปอดงาลอบดูนออกเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ยังอยู่ครับ บักเอฟเลยผู้ โอ้เกือบบ่ได้กินเบิ่งงาลอบจนดอน อุ้ยการ หลังที่สองแล้วครับ หลังที่สามนะครับ โอ้บ่ถึงพี่น้องไอ้หลัง มีแต่อีปู กับปูตัวหนึงนะครับหลังนี้ บ่มีกบไปเบิ่งต่อครับผม โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้หลังที่สี่นะครับอะเนี้ยพี่น้องเต็มรอบบีกลี่ครับ เบิ่งเอาโลดทุนโอ้ย งูนะครับเต็มรอบบีกลี่เลยพี่น้องเอ้ย พูดนะอ๋องูยังไม่ตัวใหญ่ครับ เฮ้ย นี่ครับอันนี้หลังที่ หกนะครับนี่สตันไปนิดนึงหันถึงงูใหญ่ครับอ๋อหลังนี้ก็โดนนะครับนี่ หลังนี้ก็ถือนะครับพี่น้องอ้าวไปเบิ่งกันต่อครับผม นี่หลังที่เจ็ดนะครับนี่ผมว่าสิถือพี่น้องโอ้ลงแหกครับดีครับ หลังที่เจ็ดนะครับนี่ถือกันครับอู้หลังนี้ถือ หลังนี้โดนไป สองนะครับหลังที่สองหนึ่งสองนี่หลังที่เจ็ด สองตัวนะครับนี่ รายการแล้วครับได้รออีก หลังที่แปดนะครับพี่น้อง หลังที่แปดเอาถือครับหลังที่แปดอะไรนี่คือปูนาอยู่ข้างนอกเนาะเนี่ย ปูนานะครับหลังที่แปดนะครับ เอาปล่อยไปก่อนเอากูก่อน นี่ครับมีหลังที่แปดหนึ่งตัวนะครับ ไปเบื้องหลังมาอีก มานคักมันพอได้อยู่ นี่นะครับหลังจากที่ยามาแล้วพี่น้อง เอากูบอกครับผมนี่ ส่วนปลาหมอนะครับปลาหมอเหยื่อที่ไม่ได้บ่ตายพี่น้องเก็บไปใส่ไม่นะครับนี่ แล้วมีกบใหญ่ <laughs> ยิ้มว้าว นี่ นี่หลังนี้ก็โดนมาวะ นี่ครับ ไหน นี่เอ้ ไป แบบนี้เกือบไปกี่หลัง งับ ไม่ นี่ครับใหญ่มาก นี่ครับผลงานวันนี้ รอบ10หลังนะครับได้3 4 5ได้8ตัวนะครับรอบ10หลัง พอได้ปนครับพี่น้องนี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเรานะครับหาอยู่หากินบ้านเฮาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ตามนี้ครับผม